155 156 2565 หวนคืนอีกคราสู่ห้วงเวลาแสนงาม เล่ม 3 4 แรงเอสเฉียวเจาที่ถูกลูกธนูเจียงซือหรานได้รับบาดเจ็บ ครอบครัวสกุลหลีบุกไปเอาเรื่องที่กององครักษ์จินหลิน จนได้พบเจียงถัง ในขณะที่กำลังจะโดนเจียงถางเล่นงาน เส้าหมิงยวนกับออกหน้าจึงทำให้อีกฝ่ายยอมขอโทษเพื่อรักษาใบหน้าของเฉียวโม่หมอเทวดาหลี่จึงเดินทางลงใต้ไปหาตัวยาสำคัญ จนฝากให้เส้าหมิงยวนดูแลเฉียวเจากับเฉียวโม่ ในขณะเดียวกันเฉียวโม่กับโดนวางยาพิษอีกครั้ง เฉียวเจาจึงวางแผนหาตัวคนร้ายออกมาให้ได้ เนื้อเรื่องมีความสนุกสนานชวนติดตามจนวางไม่ลงนางเอกต้องวางแผนเอาตัวรอดและแก้ปัญหาหลายต่อหลายครั้ง ไหนจะต้องเอาตัวรอดจากสกุลเจียงทั้งสามคนตั้งแต่พ่อลูกสาวและลูกบุญธรรมที่มีจุดประสงค์ต่างกันหรือพี่สาวของเธอในเวลาเดียวกันตัวเธอที่ไม่กะแต่งงานก็โดนฉือชั่นรุกใกล้ ส่วนเพราะเรื่องของพี่ชายก็ทำให้เธอต้องใกล้ชิดกับพระเอกอีกครั้ง ท่ามกลางเนื้อเรื่องหากไหวชิงพริบการวางแผนเอาตัวรอดและหาคนร้าย เราจะได้พบกับการตัดด้วยมุกตลกของตัวละครต่างๆที่ชวนอมยิ้ม ทำให้อ่านได้เพลินๆไม่มีเบื่อยิ่งอ่านยิ่งต้องลุ้นเอาใจช่วยนางเอกทั้งเรื่องรักและเรื่องอื่นๆครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป ในงานชุมนุมฟู่ซานเฉียวเจานางเอกที่คืนชีพมาในร่างของหลีเจาพบโอหยางเวย ที่กำลังจะวางยาพิษบุตรสาวคนที่ใส่ร้ายบิดานาง จึงเข้าไปขัดขวางแล้วแนะให้ไปขอความช่วยเหลือจากเจียงซือหรานที่เป็นบุตรสาวของเจียงถังที่เป็นหัวหน้าองครักษ์จินหลินที่คุมตัวบิดานางไว้ ซึ่งโอหยางเวยอี้ก็ยอมทำตามแต่เจียงซือหรานกลับเสนอให้เฉียวเจาเป็นเป้าให้เธอทดสอบธนูโดนจะวางผลท้อไว้บนหัวจึงจะให้เข้าชุมนุมฟู่ซานแต่ด้วยการวางแผนของเฉียวเจา จึงทำให้เจียงซือหรานยิงพลาดแก้มของเธอได้รับแผลฉกรรจ์สร้างความตกใจให้กับทุกคนครอบครัวสกุลหลี่จึงไปเอาเรื่องที่กององครักษ์จินหลิน แต่เจียงถังไม่อยู่เจียงหยวนเฉาบุตรบุญธรรมเจียงถัง ได้ออกมารับหน้าและเห็นถึงถุงผ้าที่ปักรูปเป็ดของเฉียวเจาทำให้เขาพาตัวไปถามถึงหลีเจาเกี่ยวข้องอะไรกับเฉียวเจาเธอจึงถามเขากลับไปว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรกับเฉียวเจาเจียงหยวนเฉาจึงตอบไปว่า เขาแอบหลงรักเฉียวเจาแต่เฉียวเจากลับไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้จึงตอบไปว่าเรื่องมันยาวและเจ็บแผลอยู่เจียงหยวนเฉาจึงได้แต่ปล่อยเรื่องนี้ไว้ก่อน พอเจียงถังกลับมาทราบเรื่องจึงคิดจัดการกับสกุลหลี่ที่มาหาเรื่อง เฉียวเจาที่ทราบจึงคิดใช้ไม้ตายของเธอที่เตรียมไว้รับมือกับเจียงถัง แต่เซ่าหมิงยวน พระเอกแม่ทัพและเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งโหว ที่รับปากดูแลหลี่เจากับหมอเทวดาหลี่จึงออกหน้าช่วยเหลือ ทำให้เจียงถังไม่กล้าทำอะไรสกุลหลี่ ทั้งยังให้เจียงซือหร่านส่งของขวัญไปขอโทษหลี่เจา ตอนแรกเจียงซือหร่านไม่ยอม แต่เจียงถังจะให้นางมั่นกับเจียงหยวนเฉาที่นางรักจึงยินยอมในขณะเดียวกันเซ่าหมิงยวนก็ได้มอบขี้ผึ้งน้ำค้างแข็งเมคาให้กับเฉียวเจาเพื่อรักษาบาดแผลเจียงหยวนเฉาได้แอบมาพบเฉียวเจาเพื่อทราบคำตอบ เฉียวเจาจึงตอบไปว่าเพราะเห็นหมอเทวดาหลี่ใช้เธอจึงทำตาม ทำให้เจียงหยวนเฉาที่ทราบคำตอบคล้ายกับผิดหวังจึงกลับไป ในขณะที่มีคนมากมายต่างอยากรู้ถึงอาการบาดเจ็บบนใบหน้าของเฉียวเจาถึงขนาดส่งคนมาถามหมอที่รักษา แต่กลับได้คำตอบคือรักษาไม่ได้ แม้จะใช้ขี้ผึ้งน้ำค้างแข็งเมคาก็ตาม ทำให้ฉือชั่น เพื่อนพระเอก บุตรองค์หญิงใหญ่ ที่ทราบข่าวร้อนใจถึงขนาดให้เถาเซิง คนรับใช้ปลอมตัวเป็นสาวใช้แอบเข้าไปพบเพื่อเอาขี้ผึ้งน้ำค้างแข็งเมคาไปให้ เฉียวเจาที่จับได้ทันทีจึงเขียนจดหมายตอบกลับไปว่าฉือชั่นคนโง่เง่าแถมเถาเซิงยังโดนเฉินกวงองครักษ์ที่เซ่าหมิงยวนส่งมาเป็นคนขับรถม้าจับตัวไว้ด้วยความสงสัยฉือชั่นที่เห็นเถาเซิงโดนจับ จึงไปขอคนจากเซ่าหมิงยวนมาเพื่อช่วยเหลือก่อนเฉินกวงจะพาตัวเถาเซิงมาจึงทำให้เซ่าหมิงยวนทราบความจริง ต่อมาฉือชั่นให้เถาเซิงแอบปลอมตัวไปอีกแต่เฉียวเจากลับไม่ยอมให้เข้าพบ สุดท้ายฉือชั่นต้องแต่งหญิงปลอมเป็นน้องสาวตนเองมาหาเฉียวเจาทำให้เฉียวเจาต้องให้ฉือชั่นเข้าพบอย่างช่วยไม่ได้แต่เธอก็แอบให้คนไปตามเซ่าหมิงยวนมารอรับเฉือชั่นจึงทำให้ความแตกอีกครั้งด้านโอหยางเวย นี่ที่บิดาได้รับการปล่อยตัวจึงสำนึกในบุญคุณเฉียวเจาที่เคยห้ามตนไว้จึงขอให้โค่จื่อโม่ที่เป็นสหายมาขอบคุณเฉียวเจาแทนนางที่โดนเนรเทศไปต่างเมืองโค่จื่อโม่ที่หลงรักเฉียวโม่พี่นางเอก ที่เสียโฉมและพักอยู่จวนเสนาบดีโคตาจึงอยากพบหน้าเฉียวเจาที่เสียโฉมเพราะอยากหายารักษาเฉียวโม่พอได้พบเฉียวเจาและเห็นใบหน้านางหายดีไร้บาดแผลจากยาของหมอเทวดาจึงอยากให้เฉียวเจาไปดูบาดแผลเฉียวโม่ เฉียวเจาที่อยากพบพี่ชายที่พักอยู่ตระกูลตาจึงตกลง พอเฉียวเจาได้พบเฉียวโม่กับน้องสาวกับไม่สามารถแสดงตัวได้ แต่กลับพบว่าเฉียวโม่โดนพิษอีกครั้ง ทั้งที่หมอเทวดาหลี่เคยรักษาให้แล้ว จึงรักษาให้เฉียวโม่ทั้งยังช่วยวางแผนหาคนร้ายจนสุดท้ายทราบว่าเป็นเด็กรับใช้ที่วางยาในอาหาร เธอจึงวางแผนให้เฉียวโม่ออกมาพบเพื่อให้เฉินกวงจับตัวเด็กรับใช้มาสอบสวน แต่ปรากฏว่า เซ่าหมิงยวนที่ทราบเรื่องจึงส่งคนปลอมมาเป็นคนร้ายเพิ่ม เพื่อให้สมจริงก่อนที่จะทราบความจริงว่าคนสั่งการเป็นเหมาซื่อมารดาโคจื่อโม่เพราะไม่อยากให้โคจื่อโม่ใกล้ชิดกับเฉียวโม่อีก ทำให้เซ่าหมิงยวนไม่พอใจมารับตัวเฉียวโม่กับน้องสาวไปอยู่ที่จวนแม่ทัพทันที พอเฉียวเจากลับไปพบเซ่าหมิงยวนที่ใช้ข้ออ้างมารับตัวเฉียวโม่เพราะเฉียวเจาที่เป็นภรรยาที่เสียชีวิตเข้าฝัน แต่กลับโดนหลีเจียว พี่สาวต่างมารดาหลีเจาส่งคนมาสะกดรอยตามเฉินกวงที่ขับรถม้าจึงหลอกอีกฝ่ายไปยังหอคณิกา พอหลีเจียวทราบเรื่องจะแอบตามไป โดยเข้าไปในหอคณิกาโดยไม่รู้ตัว จนหลีเจียวพบกับเจย่าซูที่เป็นบุตรฉางซุนป๋อและอดีตคู่หมั้นนางเข้ามาลวนลาม หลีเจียวจึงบอกว่าเป็นคุณหนูสามสกุลหลี หลีเจาเพื่อเอาตัวรอดก่อนจะเอาแจกันทุบหัวเจย่าซูจนสลบแล้วรีบหลบหนีทันที พอเจย่าซูฟื้นกลับกลายเป็นคนปัญญาอ่อน จำได้แค่คุณหนูสามสกุลหลีทำร้าย จวนฉางซุนป๋อจึงมาเอาเรื่องทำให้หลีหุยพี่ชายต่างมารดาหลีเจาที่ทราบคนร้ายเป็นใครจึงออกกลับแทน ด้านเฉียวเจาที่ได้พบเซ่าหมิงยวน เขากลับตอบหน้าตายว่าภรรยาที่ตายเข้าฝันจริงๆ เฉียวเจาที่พูดอะไรไม่ออกจึงกลับไปพบจวนฉางซุนป๋อมาหาเรื่อง เธอที่สามารถรักษาเจย่าซูให้หายปัญญาอ่อนได้ จึงทำให้ทราบว่าเฉียวเจาไม่ได้เป็นคนทำร้าย จึงกลับไปและทำให้ชื่อเสียงของเฉียวเจาที่รักษาคนเริ่มมีคนเล่าลือ หลีฮุยจึงไปหาหลีเจียวให้ไปยอมรับผิดกับเฉียวเจา แต่หลีเจียวไม่ยอมไปจนสุดท้ายเฉียวเจาจึงบอกเรื่องนี้กับทุกคนในสกุลหลี ทำให้หลีเจียวโดนสั่งให้กักตัวอยู่แต่ในจวน รอหาคู่ครองแต่งงานออกไปนอกเมือง ด้านเฉียวเจาจึงสั่งให้เฉินกวงปลอมเป็นผีเฉียวเจาไปหลอกเหมาซื่อ ด้วยการใช้ภาพเหมือนของเธอหลอกและทิ้งลายมือที่เขียนไว้ จนเหมาซื่อกลายเป็นบ้าและยอมรับความผิดที่วางยาเฉียวโม่แต่โค่ปอไห่บิดาโค่จื่อโม่กลับไปหาเส้าหมิงยวนเพื่อถามถึงลายมือของเฉียวเจาที่พบเจอหลังผีหลอกเส้าหมิงยวนจึงเอาลายมือไปให้เฉียวโม่ดู ทำให้เฉียวโม่ยอมรับว่าเป็นลายมือเฉียวเจาจริง ทั้งๆที่ทราบว่าหลีเจาเป็นคนเขียน แต่ก็ทำให้เฉียวโม่ไม่พอใจเฉียวเจาที่ให้เฉินกวงปลอมเป็นผีไปหลอกเหมาซื่อเพื่อแก้แค้นถึงจะทำเพื่อตนก็ตาม เส้าหมิงยวนที่ย้ายจากจวนเหวไปอยู่จวนแม่ทัพอย่างเป็นทางการ มารดาของเขาได้ส่งจดหมายมากมายที่เขาเคยส่งให้เฉียวเจาและเฉียวเจาเคยส่งให้เขามาให้ ทำให้เขาทราบว่าจดหมายถูกสกัดไว้หมด จึงกระอักเลือดออกมาจนสลบไปเฉินกวงจึงต้องไปตามเฉียวเจามาช่วยรักษาเส้าหมิงยวนจนฟื้น พอจิ้งอันโหวบิดาของเส้าหมิงยวนทราบข่าวไปเอาเรื่องมารดา มารดาจึงได้ทวงบุตรชายตัวจริงของตนออกมา จึงทำให้ทราบว่าที่แท้จริงบุตรคนรองของนางตายตั้งแต่คลอดแล้ว บิดาจึงเอาลูกอนุมาสวมรอยแทนทุกคนในจวนจึงทราบความจริงก่อนที่จะไปบอกทุกอย่างกับเส้าหมิงยวน แต่พิษไอเย็นที่อยู่ในร่างเส้าหมิงยวนกลับกำเริบขึ้น เฉียวเจาจึงตัดสินใจรักษาพิษให้กับเขา โดยไม่รอหมอเทวดากลับมา แต่การรักษาต้องให้เส้าหมิงยวนถอดเสื้อแล้วเฉียวเจาต้องฝังเข็ม จึงทำให้เส้าหมิงยวนรู้สึกแปลกๆที่เธอเห็นร่างกายเขาและฉือชั่นไม่พอใจ แถมการรักษานี้ต้องรักษาต่อเนื่อง ทำให้เฉียวเจาต้องมาช่วยฝังเข็มและต้มยาให้ทุกวัน ต่อมาเฉียวโม่ได้เข้าพบฮ่องเต้กับเอาสมุดที่แสดงว่าสิงอู่หยางแม่ทัพที่ดูแลชายทะเลทุจริตถวายทำให้ฮ่องเต้พิโรธสั่งขังเฉียวโม่ เฉียวเจาจึงร้อนใจขอให้เส้าหมิงยวนช่วยพาเธอไปพบเฉียวโม่ในห้องขัง จนได้พบเฉียวโม่เฉียวโม่สงสัยว่าทำไมหลี่เจาถึงเป็นห่วงเขานักเฉียวเจาจึงเขียนข้อความให้เฉียวโม่ว่านักปราชญ์พึงรู้เองให้แจ่มแจ้ง จึงสอนผู้อื่นให้รู้แจ่มแจ้ง เฉียวโม่ที่เห็นจึงตกใจเดาได้ว่าหลี่เจาคือเฉียวเจาที่คืนชีพมา เมื่อออกจากคุกเฉียวเจาไปหาเจียงถังแต่กลับพบเจียงซือหรานมาหาเรื่อง เธอจึงตบหน้าอีกฝ่าย เจียงถังที่ทราบจึงออกมาจะเอาเรื่อง แต่เฉียวเจาขอคุยกับเจียงถังเป็นการส่วนตัว เพราะเฉียวเจาทราบว่าเจียงถังได้รับพิษจากการทานยาลูกกลอนที่ฮ่องเต้มอบให้เป็นประจำ และมีชีวิตอยู่ได้อีก3 ปี จึงเสนอใช้ยาแก้พิษแลกกับการช่วยเหลือเฉียวโม่ให้ออกจากคุกซึ่งเจียงถังก็รับปากแต่เฉียวเจาต้องมอบสูตรยาให้ด้วยพอเฉียวโม่ออกจากคุกและเจียงถังได้สูตรยาคิดจะจัดการกับเฉียวเจาแต่เฉียวเจากลับพูดดักไว้ว่า ราชครูที่ปรุงยามักเปลี่ยนคนบ่อยๆสูตรยาก็ไม่เหมือนกันจึงทำให้เจียงถังนอกจากจะฆ่าเฉียวเจาไม่ได้แถมยังต้องคอยส่งคนมาดูแลป้องกันเธอเป็นอันตรายแทนต่อมาเฉียวเจาได้พบกับเฉียวโม่และยอมรับว่า เธอคือเฉียวเจาจึงทำให้เฉียวโม่ดีใจแต่เพื่อไม่ให้คนสงสัยจึงรับเฉียวเจาเป็นน้องสาวบุญธรรมทั้งยังถามเธอเรื่องเส้าหมิงยวนเฉียวเจาจึงตอบว่าสำหรับเส้าหมิงยวนแล้วเธอคือหลีเจา จึงทำให้เฉียวโม่ไม่พูดอะไรกับเธออีกแต่เขาสังเกตได้ว่าเส้าหมิงยวนมีความรู้สึกแปลกๆกับหลีเจาจึงมักบอกกับเขาว่าหลีเจาเหมือนกับเฉียวเจาต่อมาเฉียวเจาต้องขึ้นเขาไปช่วยอู่เหมยซือไท่อดีตองค์หญิงคัดคัมภีร์ที่วัดต้าฝูบนเขาลั่วสยาเฉียวเจาได้พบกับองค์หญิงเจินเจินที่วัดได้มาขอบคุณเธอที่เคยช่วยชีวิตไว้ แต่ในระหว่างลงเขากับเกิดฝนตกจนดินถล่มเฉินกวงจึงพาเฉียวเจาและปิงเลวี่สาวใช้รีบย้อนขึ้นเขาทันทีพอเส้าหมิงยวนทราบเรื่องจึงรีบพาคนมาช่วยเหลือทันทีเขาได้ช่วยยังองค์หญิงเจินเจินที่ถูกฝังขึ้นมาได้ แต่ใบหน้าขององค์หญิงเจินเจินกับเสียโฉมเพราะได้รับพิษต้องรีบส่งเข้าไปรักษาในวังโดยด่วนส่วนเส้าหมิงยวนได้แต่ใช้วิชาตัวเบาขึ้นไปบนเขาทันทีเขาได้พบเฉียวเจาอยู่คนเดียว เพราะปิงเลวี่พลัดตกลำธารและเฉินกวงรีบลงไปช่วยก่อนจะหายไปทั้งคู่เส้าหมิงยวนจึงได้แต่พาเฉียวเจาไปพักอาศัยกับอูเหมยซือไท่บนวัดก่อนแล้วลงมาแจ้งข่าวให้กับสกุลหลีที่มาฟังข่าวด้วยความร้อนใจ เมื่อเส้าหมิงยวนจะกลับขึ้นไปอีกรอบฉือชั่นกับฝากของกับเส้าหมิงยวนขึ้นไปให้เฉียวเจาและบอกให้รอเขาไปขอเธอในภายหน้าซึ่งเส้าหมิงยวนก็รับปากและไปบอกเฉียวเจาให้เฉียวเจาที่ได้ยินกับไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะชาตินี้เธอไม่คิดแต่งงานกับใครอีกแต่พอเส้าหมิงยวนกลับไปเธอกลับพบว่าอูเหมยซือไท่หายตัวไปและมีคนร้ายเข้ามาทำร้ายเธอ ก่อนที่เธอจะใช้นกหวีดที่เส้าหมิงยวนมอบให้เป่าเรียกให้เขาย้อนกลับมาช่วยเธอไว้ได้ทันก่อนที่จะโดนข่มขืนจึงทำให้เธอฉุกใจคิดถึงเขาที่ยิงธนูสังหารเธอในชาติก่อนดีกว่าปล่อยให้เธอโดนพวกนอกด่านข่มขืน จึงทำให้ความไม่พอใจหายไปก่อนจะพบว่าภิกษุณีที่รับใช้อูเหมยซือไท่โดนฆ่าตายหมด มีเพียงคนเดียวที่ไม่ถูกฆ่าพอสอบถามจึงทราบว่าในอดีตนางเคยช่วยชีวิตคนไว้ และเมื่อ 20 ปีก่อนอูเหมยซือไท่เคยลงจากเขาครั้งหนึ่งในช่วงที่ซู่อ๋องกบฏในเวลาเดียวกันพระที่วัดต้าฝูด้านหน้าทราบเรื่อง จึงออกค้นหาอูเหมยซือไท่และคนร้ายที่เหลือทั่วเขาทำให้พบปิงเลวี่ที่ดูแลเฉินกวงที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งพักอยู่ที่กระท่อมของคนร้าย เฉียวเจากลับรับรองว่าทั้งสองไม่ใช่คนร้ายทำให้พระผู้คุมกฎไม่พอใจ จึงได้แต่กักตัวทั้งสองไว้ไม่ให้ออกจากห้องขังเท่านั้น ก่อนที่พระผู้คุมกฎจะโดนคนร้ายลอบสังหาร จึงทำให้พระที่เหลือสงสัยยังเฉียวเจาและเส้าหมิงยวน แต่ยังดีที่เจ้าอาวาสกับเชื่อทั้งสองจึงยังไม่มีใครลงมือ อีกทั้งเส้าหมิงยวนยังช่วยดูแลความปลอดภัยและย่างไก่ป่าให้เธอทานอีกด้วย